สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะน้องกี พี่ไปสืบข้อมูลมาว่าร้านเนี้ยเขาสต็อกสินค้าแบรนด์ BE แล้วก็แบรนด์ Blue Eagle ด้วยค่ะ
ไหนอะคะพี่ปูกี่ยังไม่เห็นร้านเลย มาจอดตรงนี้
นั่นค่ะอยู่ตรงนั้นไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปค่ะ ร้านนี้ใช่ไหมคะพี่ปู
ใช่เลยค่ะร้านรุ่งแสง 1992 ค่ะน้องกีเดี๋ยวพี่จะพาไปถามซอเจ้าของร้านว่าสต็อกสินค้าแบรนด์ BE หรือเปล่าไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนัชชายวิรัตปีชาพลนะคะ เปิดกิจการชื่อร้านรุ่งแสง 1992 ค่ะ เปิดมาประมาณ 30 กว่าปีแล้วค่ะ มีขายสินค้าประเภทเกษตร เครื่องยนต์ปั๊มน้ำ น้ำมันเครื่องอะไรประมาณนี้ค่ะ แบตเตอรี่รถยนต์ แล้วก็ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือตู้ sideboard BE ค่ะ เป็นไซส์1ไซส์2ไซส์3มีหมดเลยราคาย่อมเยาคุณภาพดีนะคะ สนใจติดต่อตู้ sideboard BE ได้ที่ร้านรุ่งแสง 1992 8/1 หมู่ 11 ตำบลกุดกว้าง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นค่ะ หรือโทรสอบถามได้ที่ 0817397883 ค่ะณัชชารับสายค่ะ ขอบคุณค่ะ